เรามาดูฝั่งนี้ก็ได้ตอนมา
สวัสดี FC ท่านผู้ชม kaison Chanel ทุกท่านนะครับ
นี่ก็ได้แล้ว อันนี้นั่นเลย
วันนี้ไกสอนจะพาท่านผู้ชมมาชม การทำเห็ดฟางกองเตี้ยครับ ในวงบ่อซีเมนต์ครับ
เป็นได้ประมาณโลครึ่งเนี่ยโลเกือบ2 โลเลย
วงบ่อหนึ่งนี้ ผลผลิตได้เกือบ 2 โลครับ
เนี่ยที่จะเป็น นี่สอนมาวงนี้เห็นไหม
นี่ครับ มาดูใยกำลังขึ้นแล้วครับ
ลูกเนาะ
FC ครับ
อันนี้
โอ้โหวงนี้
เห็นไหม อันนี้ตรงนี้โอ้เนี่ยได้ลูก เยอะหมดเลย
ดูครับกำลังขึ้นครับ การทำมีอาหารอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็เราจะทำแบบไออินทรีย์ทั้งหมด อันนี้ต้องมาเรียนรู้เพราะว่าค่อนข้างจะต้องสาธิตให้เห็น
โอ้โห FC มาดู
เราทำแบบอินทรีย์มันจะมีอาหารมันคือปุ๋ยคอกแต่ไม่ขี้งัว สังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่เกิดเห็นไหม
โอ้
เพราะว่าตรงนี้ก็คือเราเอาก้อนกำลังมาเพื่อเป็นพลังงานให้เฉยๆพลังงานให้เกิดความร้อนซึ่งอย่างนี้เราจะใช้อันนี้เราใช้ ไอ้ขี้เลื่อยเก่า ที่ทำเห็ดเสร็จแล้วหรือว่าเราจะใช้กากมันก็ได้หรือว่าจะใช้ฟางก็ได้แต่ว่าโซนนี้มันจะไม่ออก มันจะมาออกโซนแบบนี้
อ๋อ
นี่ครับเนี่ย
เพราะตัวนี้มันเป็นตัวให้ความร้อนในบ่อใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ให้ความร้อนเฉยๆนี่อันนี้ยังเก็บไม่ได้เนี่ยลูกจะเท่าไข่ไก่เนี่ยอันนี้คือขี้งัวที่เราให้เป็นอาหารซึ่งปกติถ้าทำทั่วไปก็จะใช้ยูเรีย
โอ้ดูครับ
ไหมอันนี้เราใช้
ดูเลย ดูครับ FC ครับอันนี้เป็น
และ อธิบายคร่าวๆว่าระยะแรกนี่เราเตรียมดินเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์เป็นเม็ดเนี่ยมาโรยหว่าน นะมาโรยหว่านอีกอธิบายคร่าวๆนะครับมาโรยหว่านเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้ขังเลย หลังจากนั้นก็ไปนำเห็ดเก่ามาขึ้นรูปลักษณะนี้อันนี้คือจะมีบล็อกอยู่บล็อกไม้อยู่เดี๋ยวจะให้ดูบล็อกไม้ก็ได้ทำขึ้นเอง แล้วอัดไอ้แน่นได้3บล็อก หลังจากนั้นก็
FC ทุกท่านมาชม การทำเห็ดฟางกองเตี้ยครับ ในวงบ่อซีเมนต์ครับ การทำแบบนี้ก็คือเป็นการ ปรับสภาพดินไปด้วยนะครับ หลังจากทำเห็ดฟางเสร็จแล้วก็จะปลูกพืช ในวงบ่อซีเมนต์ เป็นพืช อายุสั้นอายุยาวได้ครับ อายุยาวหน่อยก็เป็นมะเขือเทศครับ อายุท่าน19วันก็นี่ครับผักบุ้งครับ ก็คือ การทำเห็ดฟางนี่ครับเราต้อง มี สารอาหารครับ มีจุลินทรีย์หลายตัวครับช่วยในการ เป็นอาหารให้กับเห็ดฟางครับ ก็คือเราใช้มูลสัตว์ก็คือขี้วัวนะครับ ก็คือปรับหลังจากที่เราเอาดินใส่แล้วก็ตามโรยตามด้วยขี้วัวครับ ลดด้วย จุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์ที่ทางโครงการได้ทำก็จะมี จุลินทรีย์สายพันธุ์ไทยแท้ครับ น้ำหมักผลไม้ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ แล้วก็ยูเรียน้ำครับนี่ครับ ลดลงไปเขาได้สารอาหารเยอะครับนี่ครับดูเห็ดฟางก็จะ ขึ้นดีมากครับ วงบ่อนี้ได้ประมาณ2 กิโลนะครับ FC ครับ ฝาก FC ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับท้ายสุดนี้ขอทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จมีความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ